วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมาได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ โครงการในพื้นที่ ห้าร้อยแปดสิบ หมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรโดยเป็นโครงการพัฒนาท้องถิ่นด้านเศรษฐกิจ สองร้อยสามสิบสาม โครงการ ด้านสังคม หกสิบห้า โครงการ ด้านสิ่งแวดล้อม สามสิบห้า โครงการ และด้านการศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โครงการ นอกจากนี้องคมนตรียังได้รับฟังการบรรยายสรุปยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบบริหารจัดการของมหาวิทยาลัยของแต่ละคณะในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏและแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศพร้อมรับฟังการนำเสนอผลงานโครงการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมและร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับการดำเนินการบริหารและงานกิจกรรมต่างๆต่อจากนั้นเดินทางลงพื้นที่ณวัดศรีเมืองตำบลบุงคล้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์อาทิโครงการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนจากพืชอัตลักษณ์เพื่อการท่องเที่ยวโครงการสร้างความรู้รักสามัคคีของคนในชาติโครงการชุมชนต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อมผ้าอีโคปรินท์และโครงการยกระดับการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน